ภูมิศาสตร์ภาษาแอลเบเนียเยอราฟ西亚จูอาชีเปกออิชุลีอวจิร์ดตาร์แลม kapi, Trong kẹp. Gustit. Trong. Canali. Thi lung chiến trẻ. Canet. Athon. Atoli. เนินทรายดูนะทิราฟูชทำสเปลลน้ำตกอุยวาระอุปภาชัน คายน้าสมุทรกาดิชลีที่ราบสูงพลายภูเขาลูกินภูเขามาลี ทะเลสาบลิเชนีทะเลเดทีมหาสมุรโอเชียนีบริเวณแห้งแหลงสเครตติราเขื่อน Digas. Napa. Schkam. Pukaufai. Vulcani. Oasis. Oazi. Lagun. Laguna. แผ่นดินไหวเอร์เมติคลื่นสึนามิทึนามิน้ำขึ้นลงบัติตาและ s บัติตาการกร่อนอับราซิโอนี ภูมิอากาศคลิมาการแปลสันฐานแผ่นธรณีภาคพลากาเทคโตนิกะและทิจูเจอร์เซียจีโอกราฟิกะลองจิจูจัตเซียจีโอกราฟิกะ เข็มทิศบูสุลาทวีปคอนติเนนต์ขอบฟ้าฮอริซอนติหินหลอมเหลวลาวหินหนึก magma แทนที่ Harta. เส,ส้นศูนย์สูตร equatori ความแห้งแลง้ง f a t a s i r er. เกษตรกรรม buisia Phú kháu nám khẳng. Iceberg. Nám thuông. Prambutia. Nám ba đàn. Uy rát nâng tốc sổ. Atmosfera. ดินเวลวเขตร้อนโ n น t r ตร i ี a กรัวโลกเหนือโพลีเ <ver> วร์ยูัวโลกใต้โพลียูกุ <Pet> ปิตรเลียมน้ำตาเอปัรปุนนัวแกสธรรมชาติก๊สินทรีย์อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา mosharoni ติดตามเราในช่องนี้น